สนุกครับ
อันนี้เบื้องหลังเบื้องหลัง
สาวน้อยสะเดิดแบน เริ่มกันแล้วสนุกกันแล้ว
เบื้องหลังนะคะเบื้องหลัง เดี๋ยวนะ นี่นะคะเอาแม่แม่แม่ทุกคนทุกคน นี่คือเบื้องหลังนะคะ เบื้องหลังนะคะ เบื้องหลังการถ่ายทำ ฮะ อย่าไลฟ์สดนะเดี๋ยวน้องดูก่อน ไม่ไม่น้องเนี่ย ไม่พูด มาแม่ แล้วเขาไปแซวในไลฟ์อ่ะโคตรตื่นหรือเชื่อไหมว่าเราทำอะไรไม่ถูกอ่ะ
มาเด้อมาเด้อครับเด้อตอนนี้ด้านในครับกำลังมวนครับสาวน้อยสะเดิดแบนครับ ว่าอ๋อซื้อบัตร100เดียวครับ100เดียวเข้าไปครับ ซื้อบัตรแล้วครับไปมวนน้ำกันเด้อ มาเด้อครับพี่น้อง สาวน้อยสะเดิดแบนมาแล้วครับพี่น้องมามวนน้ำกัน กับผลงานหนาเวทีครับกลับไปม่วนไปสนุกสนาน กับทีมงาน จากอีสานบ้านเฮาครับ
ไหนขอดูหน่อยจุแม่ ขอดูดิ
ซื้อบัตรครับซื้อบัตรเข้าไปครับบัตร100 บาทครับให้กำลังใจ ให้กำลังใจกับศิลปินครับสาวน้อยสะเดิดแบนมาแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปถ่ายกับน้อง
มาซื้อบัตรทั้งพี่ครับทั้งซ้ายมือทั้งพี่นะ มาทางซ้ายนะครับ
อัน นี้ดูรูปไปก่อนนะคะ ดูเมคอัพพิสิทธิ์
โยกย้ายมาทางซ้ายมือนะครับห้องจำหน่ายบัตรอยู่ทางนี้
ไปดู รัฐนูญ จุทำไมเราไม่ได้เอาพัดมา ไม่ได้เอามา อยากถ่ายกับป้ายนะน่าถ่ายให้ ไปซื้อบัตรหรือยังคะ เราได้ถ่ายทุก react คุณไว้แล้ว พี่ไม่ไปซื้อบัตรอ่ะ
มาเด้อพี่น้อง ร้อยเดียวครับร้อยเดียว